นี่ก็คือตาน้ำนะฮะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยตาน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยผุดขึ้นมาเท่าไหร่นะครับโอกาสที่เราจะเห็นตาน้ำเนี่ยมันก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับตาน้ำจะเยอะมากครับ สวัสดีครับอยู่ผมโจโฉนะวันนี้นะผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย ผมมีคอนเทนต์พิเศษนะครับซึ่งอาจจะเป็นคอนเทนต์สั้นๆนะครับ take เดียวยาวๆไปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูตาน้ำนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าผมอยู่บนป่าบนเขาบนดอยเนี่ยผมเจอตาน้ำบ้างหรือเปล่าแล้วตาน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูนะครับก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เลยถึงแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ก็คือตาน้ำนะฮะ ซึ่ง ตาน้ำนะครับจริงๆมันก็มีหลายแบบนะครับมีทั้งแบบที่อยู่บนเขานะครับส่วนใหญ่จะเป็นตาเล็กๆนะครับ รูตาน้ำเนี่ยอาจจะแค่หัวนิ้วมือนะครับแต่มันมีหลายจุดนะครับแล้วก็โผล่ขึ้นมาเยอะๆนะครับส่วนตาน้ำใหญ่ๆแบบนี้เราไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือน้ำบาดาลนะครับออกมาจากตรงนี้เลย นี่เห็นไหมครับดินข้างในจะเป็นดินสีดำแบบนี้นะฮะ หลายคนนะครับก็อยากเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตาน้ำมันเป็นยังไงนะครับพอเราเห็นอีกทีเนี่ยมันก็กลายเป็นลำธารไปแล้วบางทีก็เราเห็นก็เป็นแม่น้ำไปแล้วนะครับเราก็เลยไม่มีโอกาสได้เห็นตาน้ำแต่จริงๆเนี่ยตาน้ำเนี่ยมันมีทุกที่เลยนะครับ รวมถึงแม่น้ำลำคลองด้วยนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะมีตาน้ำอยู่ด้านล่างนะครับแต่น้ำอยู่ด้านบนก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่เห็นตาน้ำนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตาน้ำที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับประมาณนี้เลย นะผุดน้ำออกมาน้ำตรงนี้ก็สะอาดนะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับว้าวสดชื่นมาก เพียงแต่ว่าช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำเนี่ยมันก็ อาจจะมีขุ่นๆบ้างนิดหน่อยนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยตาน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยผุดขึ้นมาเท่าไหร่นะครับโอกาสที่เราจะเห็นตาน้ำเนี่ยมันก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับตาน้ำจะเยอะมากครับโดยเฉพาะในหุบห้วยเล็กๆนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราไปช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นตาน้ำเลยนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยตาน้ำเนี่ยจะผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตาเล็กๆเท่าหัวแม่มือหรืออาจจะแค่นี้นะครับแต่อันนี้ มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ นี่เห็นไหมครับใครที่ยังไม่เคยเห็นตาน้ำก็ได้เห็นแล้วนี่เลย มีน้ำไหลออกมาจากตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นแค่ หุบห้วยนะครับเป็นป่าแล้วไม่ได้มีน้ำนะครับ น้ำไหลออกมาจากด้านใน เห็นไหมครับ นี่ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้เห็นตาน้ำได้เห็นตาน้ำนั่นเองนะครับ อ่ะแค่นี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย